แล้วก็มาปิดทองกัน
ปิดทอง
อย่างไอ้ธนาทิพย์เนี่ย
ลูกนิมิต
เรื่อยๆ
เออ
เก้าวัด
เริ่มลูกแรกวัดคลอง
ไอ้ธนาทิพย์เนี่ยมัน
วัดละเก้าลูก
สว่าง
เตะลูกบอลลูกเดียวเนี่ย
เก้าจังหวัด
จังหวัด
รวมเป็น
มันได้แคมรี่คัน
อุตรดิตถ์
ลูกนิมิตแปดสิบเอ็ดลูกครับเรียงกัน
หนึ่งนะโยมนะ แสดง
วัด
ตามลำดับนะครับ
ลูกขาย
สุดท้ายวัด
ติด
ขนมหวาน
สว่างอารมณ์
ขายมาตั้งนาน
อำเภอนาแก
เวียน
ไม่รวยโยมเพราะเตะลูกบอลโป้งเดียว
ตามเข็มนาฬิกา
จังหวัด
เข้าชนะ
คือเวียนจากซ้ายไปขวา
นครพนม
มาเลเซียเลย
นี่นะครับ
พอชนะมาเลเซียได้รับยกย่องเขาเอาถ่าย
วัดแรกวัดที่สองวัดที่สาม
ซึ่งทางวัดเรา
ประวัติเลยนี่ใช่
วัดที่สี่
ก็จะ
ลูก
วัดที่ห้า
ลูกเนคอาขนม
วัดที่
ปิดทองหล่อพระ
วัดที่เจ็ด
ในวันที่เก้ามกราคม
เนี่ยอานิสงส์ของลูกดีนะโยมนะ
นะครับ
มีลูกดีเป็นเสียแก่บ้าน
เหลืออีกหกวัน
มีลูกเต้าหล่อหลามที่ชื่อ
คือลูกนิมิตเนี่ย
เราก็ปิดกันมาตามอัธยาศัย
ว่าไม่น้อยเป็นใครเป็นผู้ดี
จะฝังอยู่
กันเมื่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
นั้นคำว่าปิดปากหรือลูกแปลว่าไม่ให้ความ
พระอุโบสถ
ถึงวันที่
ยินดีนะโยม
ใหม่
วัน
นะ
นะครับ
นี้วันที่
คือ
เออเรามีลูกอธิษฐาน
สาม มกรา
วัดเนี่ยบางคนสงสัย
ใช่ไหม
พรุ่งนี้วันที่
ว่า
มีลูกก็
สี่
วัด
ขอ
มกราวันสุดท้องน้อง
ก็เก่าหมดแล้วมีพระอุโบสถหมดแล้วนะครับ
แต่เมื่อเรามีลูกแล้ว
สุดท้าย
แต่ลูกนิมิตเนี่ยก็คือ
อธิษฐานว่าขอให้ลูกกลายเป็นคนดี
จากซึ่งมวลมหาประชาชนสาธุชนหลั่งไหลกันมาดั่ง
วัดที่สร้างพระ อุโบสถหลังใหม่ครับ
เหมือนอย่างโยม
เป็น
สายน้ำ
รักษาไป
อุโบสถใหม่
แต่ละวัดราชบูรณะร่วมทำบุญ
นะครับที่สร้างขึ้นมา
วันนี้โยมพ่อเป็นเต่าลอยฟ้าก็เหมือนกับอธิษฐาน
ทำกุศล รู้ข่าวจากช่องเจ็ดสี
อุโบสถหลังเก่าอาจจะ
เราไม่มีผ้าหรอก
ทีวีเพื่อคุณกันบ้างช่อง
เล็กไป
แต่เราเปลี่ยนเป็น
สามกันบ้าง
นะส่วนใหญ่วัดใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีพระ
แบงค์เป็นตังค์
ช่องไอทีวี
อุโบสถ
เอ็มเอสเอสเคเบิลทีวีกันบ้าง
สองหลัง
เราเอาแบงค์ร้อยแบงค์พันแล้วไปติดไว้เลยโยม
นะครับ
ว่าท่าน
เป็นผ้าที่
และ
พุทธศาสนิกชน
ลอยไปกลาง
เหตุผลง่ายๆทำไม
จะไม่ได้บุญกุศลกันเราก็
เป็นผ้าที่ลอย
การสร้างพระ
โฆษณา
ไปกลางอากาศ
อุโบสถ นะช่วยกันสร้างเนี่ย
ปราศัยกันไป
เหมือนอย่างนางวิสาขาโยนผ้าไปกลางอากาศ
นอกจากจะติดทองหรือมิตรแล้วก็คือมีปัจจัยด้วย การช่วยสร้าง
แต่วันนี้เราไม่มีผ้าอันนั้นนะ
จ้ะ
โบสถ์ใครก็ตาม
โยม
ใครจะไปไถ่
ที่ช่วยในการ
ไม่มี
ชีวิตโค
สร้างโบสถ์เป็นการ
ผ้า
กระบือก็ทางด้านหลังอุโบสถ
สืบทอดพระศาสนาครับเพราะว่า
แต่เรา
ก็ได้เลย
โบสถ์
มีแบงค์ร้อย
จ้ะ
เป็น
น้องโดดเดี่ยวน้องเดียว
แบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบ
ที่ที่
ดาย
พระสงฆ์
หรือจะเป็นแบงค์
เป็นควาย
ทำมา
ห้า
เผือกสี
ทำพิธีครับ
ร้อยแบงค์พัน
สวยซะด้วย
จะบวชพระจะ
ติดไปเลยโยม
สองตัว
สวดมนต์อะไรก็
เดี๋ยว
ไม่มีเขา
อยู่ในพระอุโบสถ
ก็ถึง
พุทธ
ครับ
ยอดข้าวสาร
เอกลักษณ์ของเขา
การสร้างพระอุโบสถก็คือ
เป็นควาย
เดี๋ยว
สร้าง
แสนรู้
ก็ถึงยอดข้าวสาร
จากเชิญไปดูกันก่อน
เขาเรียกว่าทอดพระป่า
อีกสองตัวสีขาวนวลผ่องยวนใยเลยจ้ะ
ที่ที่สำหรับ ประกอบกิจ ทางศาสนา
เสร็จ
ไปดู
ที่
เรียบร้อย
กันเป็นควายเผือกสีสวยซะ
สำคัญ นะครับ
ปรากฏว่าผ้าที่อธิษฐานไว้
ด้วย ไถ่ออกกระจกโรงฆ่า
พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่า
ก็ลอยลง
สัตว์รวมแล้วเป็นสี่ตัว
บุญที่ได้ มาก
ลาพระลาภะ
เชิญชวนไปดูกันก่อน
นะครับก็คือ
แล้วก็พระลาภะนี่ก็
จากทางด้านหลังอุโบสถ
การทำใดๆ
อานิสงส์นะโยม
หลวงพ่อทองสุขอ่ะ
การกระทำใดๆที่ทำให้
นะ
พระศาสนา
ขอให้สำเร็จเป็น
อนุญาต มาตาม
ยืนยาวออกไปครับ
พระ เขียวนะโยมเพราะความ
อัธยาศัยตามกำลังศรัทธาก็เอา
คือได้บุญครับ
ดีใจ
เป็นควายสีสวยด้วยสีขาวนวลผ่อง
นั้นสิ่งที่โยมช่วยกันในครั้งนี้เนี่ยเป็นบารมีของโยมเอง
ทำให้พระศาสนายืนยาวให้ครบห้าพันปีเนี่ยก็คือการ
ตัว
โยมอยากได้อยากดีอยาก
จาก
สร้าง
มีอะไร
ไปปิด
โบสถ์
นั้นโยมต้องทำ
ทองลูกนิมิตปวด
หรือการ
บารมีให้มันเกิด
แข้งปวดขา
ปิดทองลูกนิมิตครับ
มาจิบน้ำพระพุทธ
วันนี้เป็นวันดี
อานิสงส์ดี
มนต์ดื่มแล้ว
สีวันที่ดาว
กว่าครับ
รวย
วันนี้
ดี
พูดคำ
โยมนะ
กว่าเป็น
เดียวเออ
เราจึงเดินทางมาถึง
ดีกว่าสร้างศาลาพักร้อนให้คนได้พัก
ดื่มแล้วรวย
สิบหกนาฬิกาแล้วโยมนะ
อาศัย แต่นี่คือเป็นการ
หยิบไปดื่มไปกินกันก่อนตาม
เมื่อตอนนี้คงจะต้องพัก
สร้างพระอุโบสถ
อัธยาศัย
ก่อน
ให้ผู้ทรง
ก็ได้เลยจ้ะ
ที่นานเลยโยม
ศีลได้ประกอบกิจทางศาสนาให้ศาสนายืนยาวออกไปเนี่ยคิดง่ายๆครับ
ปิดทองไหมเรายังไม่ต้องปิดก็ได้นะโยมนะ วางไว้เป็นเรื่องบูชาของเทียนกันแค่
ไม่ต้องอาศัยพระคัมภีร์ใดๆครับหลักธรรมดา
ถ้าใคร
เก้า
นะครับ
จะไปรอดต้นสีมหาโพธิ์ขึ้นกระไดเงินลงกระไดทองก็ตามอัธยาศัยกันเลย
สิบเก้าบาทแล้วเราก็เดินทางพร้อมหน้าแจกแผ่พระป่าให้เลยโยม นั้นไปปัดเป่าในสิ่งไม มีสิ่งที่ชั่วร้าย
อ่า
เป็นกิจกรรมของทางวัดราชบูรณะเป็นกิจกรรมบุญกิจกรรมกุศล
ที่เขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรของเรานะโยม เราไปใส่เราไปแก้ก็
อันนี้ก็ ลอดใต้
ไม่มีใครเขาแก้เราหรอก
จะเวียนขวาทักษิณา
ต้นศรีมหาโพธิ์
ศรัทธาต้องมีตัวอย่างแล้ว
วัดซ้ำรอบห้ารอบเก้ารอบ
หลวงพ่อ
รอบเดียวก็ได้
แล้วก็
และพิธีประดับเมื่อก่อนทำ
อ่าจะได้ไม่เป็นที่สองรอง
นิยมครับ
ยังไง
ใครสาม
ทางเหนือ
โยม
รอบพุทธังสามปกป้องคุ้มครอง
ก็คือ
จะปีหรือ
การ
ห้า
พฤษภา
ค้ำ
รอบ
อะไรไม่รู้
อธิษฐานค้ำต้น
เกิดใครมา
สมเด็จ
ศรีมหาโพธิ์ครับ
ก็เขียนไว้ในประวัติของเราเกิด
ห้ารอบเสด็จพ่อดองห้าคุ้มครองเราเก้ารอบเก้ามามีชัยเก้าไปมีทรัพย์เก้ากลับมีโชค
เขาก็ทำอย่างนี้ บูชาโลงศพ
โรคไม่ดี
ก็ซื้อเลย
โรคไม่มีทั้งไปทั้งกลับ
แต่การจะซื้อโลงศพโยมต้องซื้อด้วยตัวเอง
โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไป
นะครับลอดใต้ตรงต้นศรีมหาโพธิ์
เอาตัวเองนั้นเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปี วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดอายุชื่อนามสกุลจริง
จากใครเกิดปีชงปีฉลูหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไปบูชา
อายุของเราเท่าไรเกิด
นะครับลอด
ตุงสิบสอง
พศอะไร
ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์
นักษัตริย์วัดสาราการเรียนของเรา
แล้วก็เขียนเสร็จแล้วก็เอาสตังค์ใส่ไปพร้อมกับรายชื่อ
ไปบูชาตุงเงินตุงทองซึ่งห้อยระโยงระเยงสีสันสวยงามด้านบนศาลา
ใส่ลงไปในหีบเลยนะโยมเนอะ ใส่ลงไปในหีบเลย
จาก ใครเกิดปีชงปีฉลูร้อยเปอร์เซ็นต์
ใส่ลงไปข้างในเลยนะ เออ
หากใครไม่ชงก็ไปทำกันได้
แล้วข้างนี้
ปีที่แล้วเราชงปีต่อไปเราชงเราก็ไปบูชาตุงกันก่อน
ว่า ก็โยมน้อง เป็นตัวแทนของเรานะโยมนะ
ซึ่งเป็นตุงสิบสองราศี
เป็นตัวแทนของเราเพราะ
บนด้านบนศาลาการเรียน
ว่าพระท่านจะสวดมาติกาและก็บางสกุลให้